คุณแทนครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเล่นกันเนี่ย คุณแทนคิดว่าคุณแทนจะชนะผมได้ไหมครับ
I defeat you before you even write เกรด3
โอ้โห โอเคนะครับทุกท่าน สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Team Directed กับผมทีมหนึ่งแล้วนะครับ หลายหลายคนอาจจะยังจำได้นะครับ เกี่ยวกับคลิปเมื่อปีที่แล้วอย่างคลิปมหาศึกโปเกมอน TCG ชิงเงิน 1,000 บาทนะครับ ก็เรียกได้ว่าคลิปนั้นเนี่ยเรียกได้ว่า ก็เป็นการท้าทายผมอย่างนึงนะ เพราะว่าผมเองก็ตัดคลิป battle เป็นครั้งแรกด้วยก็ โดยรวมผมถือว่าเราอยากจะมาลองทำอีกครั้งหนึ่งในปี 2021 นี้นั่นเองนะครับ ซึ่งโดยคลิป battle ในรอบนี้ก็คือ Cardfight Vanguard นั่นเองนะครับ และแน่นอนว่าเนื่องจากว่างบผมน้อยนะครับ ก็เราก็ต้องเชิญแขกรับเชิญคนเดิมมานั่นเองครับ ซึ่งก็คือน้องชายของผมเอง มาครับ
Why the fuck am I here?
เป็นไงบ้างครับคุณแทน หลังจากคลิปโปเกมอน TCG เนี่ยคุณแทนก็ไม่ได้แตะการ์ดเกมเลยใช่ไหมนะครับ
แล้วก็ไม่อยากจะแตะด้วยครับ แต่ว่าคุณ <laughs> ลากผมมาทำไมเนี่ย
และแน่นอนครับ เนื่องในโอกาสที่ Cardfight Vanguard นั้นได้ทำการ reboot เป็นภาค Overdress อีกรอบหนึ่ง เราก็จะมาเล่นการ์ดภาค V ส่งท้ายนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเกียรติอย่างมากที่พาน้องอ้าวทำไมทำหน้าอย่างเงี้ย
Reboot อีกแล้วเหรอ
เออใช่
รอบที่ 3แล้วนะ
ใช่ใช่
The fuck boy?
ซึ่งแน่นอนครับว่าวันนี้ผมเองก็เตรียม clan นุบาธรรมะที่คุณแทนนะเคยเล่นสมัยก่อนแต่นี่เป็นของภาค V นะครับไม่ใช่ภาค G เหมือนที่คุณแทนเคยเล่นนะครับก็ส่วนผมนะครับก็จะเล่น clan waifu น่ารักน่ารักแทนนี้นั่นเองนะครับคุณแทนครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเล่นกันเนี่ยคุณแทนคิดว่าคุณแทนจะชนะผมได้ไหมครับ
This could go two ways. I get horribly beaten, or I defeat you before you even write เกรด3
โอ้โห
Probably the first option, but we'll freaking go.
Let's see boy โอเคครับพร้อมไหมครับคุณแทน
มาลุยเลย
มาก่อนอื่นครับ shake hand ตามมารยาทครับ แล้วก็
Sure.
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบเฮ้อ
Fuck.
ผมชนะ เพราะฉะนั้นผมขอเริ่มก่อนแล้วกันนะครับ จากนั้นผมขอทำการจั่วการ์ด5ใบนะครับ มาครับ Stand up
Stand up.
Vanguard มินิมัมพาโนครับ หรือแย่ของผมนั่นเอง
นินจาจิ้งจกจ้ะ
เนื่องจากว่าผมเป่ายิงฉุบชนะ เพราะฉะนั้นผมเริ่มก่อนนะครับ เริ่ม turn ผมจั่วหนึ่ง แล้วก็ทำการ ride เป็นตะโขงน้ำครับ skill ตัวเริ่มครับ เมื่อถูก ride ทับจะจั่วการ์ดได้อีกหนึ่งใบ โอเค หลังจากนั้นผมขอทำ combo ของผมเลยแล้วกันครับ ขอเรียกคาราซาแลมครับ skill ของคาราซาแลมครับทำการ rest ตัวมันเองเมื่อลงมาจากบนมือ แล้วก็ยัด gauge ได้3 gauge เข้าตัวมันเองครับ จากนั้นผมขอเรียกคาราซาแลมอีกใบหนึ่งครับ จากนั้นใช้งาน skill rest ตัวมันเองแล้วก็ยัด3 gauge เข้าที่ตัวมันเอง เนื่องจากว่า turn แรกผมโจมตีไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมขอ set combo จบแค่นี้ครับ ตาคุณแทนแล้วครับ
โอเค turn ผมฮะ จั่วหนึ่ง คุช แล้วก็ทำการ ride เป็นเกรดหนึ่งนินจาคุงครับผม แล้วก็ skill ของ ตัวแรกนินจาจิ้งจกน้อย จั่วหนึ่งครับ โอเค หลังจากนั้นผมทำอะไรไม่ได้แล้วอ้อลืมไป นี่ ชิง
คุณแทนรู้สึกตื่นเต้นกับควิกชิลมากเลยนะเนี่ยครับ
Alright ได้เวลาแล้ว โจมตี
คิดว่าผมจะปล่อยโอกาสทองแบบนี้ไปเหรอ No guard ครับ
เจ้างั้นเหรอ Driver checker please crit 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 hell fucking yeah critical driver
ถ้าเกิดว่าผมโดน2 damage สินะ damage check ครับ ใบที่ 1 ใบที่ 2 ครับ draw trigger ครับ เพิ่มพลังโจมตีให้ตะโขงน้ำแล้วก็จั่ว1ใบครับ
โอเค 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 โอเค
แม่
ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่
ใจเย็นสิครับ
ได้อยู่ ได้อยู่
โอเค ride เป็นแมวเหมียวครับ
ขนาดนี้
skill ของแมวเหมียวของผมนะครับ ถ้าลงสู่ช่อง van หรือ rear นะครับ สามารถยัด gauge ได้ฟรีๆอีก1ใบเลยนั่นเองนะครับ นี่เรียบร้อย จากนั้นผมทำการ call เจ้าสวีปคาโค2ใบนั่นเองนะครับ แล้วก็ call เจ้านี่ ใช้งาน skill ครับทำการ rest ตัวมันเองเพื่อนำ gauge 4ใบมอบไปกับสวีปคาโคใบนี้นั่นเองนะครับ
เอ๊ะ เอ๊ะ
เดี๋ยวแทนก็จะเข้าใจเอง
เอ๊ะ
จากนั้นผมขอทำการ call เจ้านี่อีก1ใบนั่นเองนะครับ แล้วก็ใช้งาน skill เหมือนเดิมเลย rest ตัวมันเองเพื่อที่จะเอาการ์ด3ใบของเจ้าพาราซาแลมใบนี้ ยัดลงใน gauge ให้กับเจ้าสวิปคาโคของผมนั่นเองนะครับ เท่ากับว่าการ์ดบนมือของผมจะเหลือแค่ใบเดียวนั่นเองครับนี่จะเป็นตัวตัดสินแมตช์ครั้งนี้นั่นเอง
งั้น งั้นเหรอ
งั้น
向かってくるのか
ไปเลยครับ เทอร์โบสมิโลดอนใช้งาน skill ครับทำการเมื่อมันตีนะครับ ยัด gauge ขอยัด gauge ให้กับสวิปคาโคใบขวา แล้วก็ทำการตีครับ
Come at me boy
Drive Check ครับ
Damage check
จากนั้นสวิปคาโคตัวที่ 2 ครับสวิปคาโคเพื่อโจมตีนะครับทำการยัด gauge ได้อีก1ใบนะครับก็ และก็ skill ของมันเองครับจะบวก 5,000 ตามจำนวน gauge นะครับแล้วก็ถ้าเกิดมี gauge 3ใบหรือมากกว่า มันจะไม่ถูกทำลายด้วยความสามารถการ์ดนั่นเองนะครับ 42,000 นั่นเองนะครับ
What the ไม่
42,000 โจมตีครับ
No guard Drive check
มาครับสวีปคาโคอีกรอบนึงครับ 42,000 อีกรอบ 42,000 รอบที่ 2 ครับ
การ์ดไม่ได้ โอเค no guard Shit ไม่มีฮิวเลย
ถ้างั้นผมขอจบ turn ในเพียงเท่านี้ครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะคุณแทน เพราะว่าเนี่ยการ์ดบนมือผมมีอยู่แค่2ใบ เพราะฉะนั้นคุณแทนมีสิทธิ์ชนะใสๆแน่นอนครับ เริ่มคุณแทนจั่วยังครับ
โอเค จั่วหัว
Stand มา
เกรด2กิ้งก่าคุง let's go
โอ้
skill Counter blast แล้วก็ soul blast เชียจั่ว Damn it I can't do much can I ตี
พลังโจมตี 15,000 เหลือ เพราะฉะนั้นผม no guard ครับ
Okay I believe in the heart of the cards. Critical come my way boy. Crit hell yeah boy. Critical check
อะไรวะเนี่ย crit straight เลยเหรอ damage check 4 damage ซะได้ โอเค จบ turn แล้วนะคุณแทน โอเค Stand and draw ride เป็น Angerblader นั่นเองครับปลดแบนนะครับ คุณแทนรู้เปล่า มังกรตัวเนี้ย เมื่อก่อนมันเคยโดน limit จนเหลือ1นะครับ ตอนนี้ใส่4ได้แล้ว เดี๋ยวผมจะแสดงความ แข็งแกร่งของมันให้คุณแทนดูเอง Imaginary Gift Accel 2 ครับ จั่วการ์ด1ใบ โดยการ์ดบนมือ 3 ใบเนี่ย ผมจะปิดเกมคุณแทนให้ดู ผมขอทำการ call Mega Dex นั่นเองนะครับ จากนั้นใช้งาน skill ของ Blue Spin นะครับ เอา gauge 1ใบให้กับเจ้า Mega Rex คุงนั่นเอง จากนั้นใช้งาน skill ของ Angerblader นะครับทำการยัด gauge ให้กับ Mega Rex คุงนั่นเอง แต่เนื่องจากคุณแทนไม่มี rear guard ก็เท่ากับว่าผมเป็นการยัด gauge ฟรีๆ และก็ไม่ได้การ retire นั่นเองนะครับทำการ call Prism Bird ครับ ใช้งาน skill ของ Prism Bird ครับ เปิด top 5 บนสุดใน deck และจากนั้นนำการ์ดเกรด3ขึ้นมือ ผมขอเอา Angerblader ขึ้นมือนั่นเองนะครับ จากนั้นขอทำการสับ deck นะครับ จากนั้นทำการทิ้งมือหนึ่งใบก็ทิ้ง Angerblader แหละครับ จากนั้นใช้งาน skill Angerblader อีกรอบหนึ่งครับ ยัด gauge ให้กับ Mega Rex และจากนั้นใช้งาน skill ของ Angerblader อีกรอบนึงครับ ยัด gauge ให้กับ Sweep Carco ครับ แล้วใช้งาน skill ของ Angerblader อีกรอบนึงครับ ยัด gauge ให้กับ Sweep Carco ครับ โอเค เท่ากับว่า combo OTK การ์ดบนมือเหลือหนึ่งใบอีกรอบหนึ่ง ก็ผมขอเริ่ม Battle Phase ของผมเลยแล้วกันนะครับ 14,000โจมตีใส่ vanguard ครับ
นินจาคุง
Sweep Carco ครับใช้ skill ของ Sweep Carco ครับ ยัด gauge หนึ่งใบครับ แล้วผมขอนับก่อนนะครับ มันเยอะจริงๆครับแป๊บหนึ่ง44,000 vanguard ครับ 44,000 นะครับ
ยอมรับชะตาครับ Heal please no โอเค
Sweep Carco อีกรอบหนึ่งครับ 44,000 ครับ
คือ โอ้ โอ้ no
จากนั้น Angerblader โจมตีครับ ใช้งาน skill ของ Angerblader ครับ Counter Blast 1 ครับ จากนั้น stand สามารถ stand rear guard ได้ 3 ใบที่มี Equip Gauge 3 ใบหรือมากกว่า ก็แน่นอนครับ
นั่นนี่
<laughs> สวีคาโค stand ครับ
นั่นนี่
และนอกจากนั้นไม่พอนะครับ แถวหน้าของเราทั้งหมดบวกเพิ่มอีก 5,000 ด้วยครับ
จบแล้ว
17,000 โจมตีใส่ vanguard ครับ
เออ
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวการ์ดอย่างนี้เลยเหรอ การ์ดไป 39,000 นะครับ ก็ยังมิดอยู่นะครับ
โอเคพออยู่พออยู่พออยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่
เตรียมโยนเกมใช่งั้น Twin Drive ครับ Critical Trigger ครับ
Fuck
แน่นอนว่าผมขอมอบพลังและ Critical ให้กับสวีทคาโคแล้วกันนะครับ
Fuck
แล้วก็ Second Check ครับ Critical Trigger ครับ ขอมอบพลังและ Critical ให้กับสวีทคาโคแล้วกันนะครับ
Shit bro Oh shit
โอเค 19,000 ครับ
God
โอ้โห เป็นการการที่hardcore มาก มาครับโจมตีสวีทคาโคลูกพ่อ
Trigger please please fuck
เอ้ย
จบเกม
แน่นอนว่า การบนมือผมเหลืออยู่แค่นี้ครับ แล้วของคุณแทนนะครับ
เขตสาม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 
โอ้โห โอ้โห แม่คุณแทนทำไมทำหน้าเครียดอย่างนั้นนะครับไหนบอกว่าจะจบผมก่อน ride เกรด3ไง
คุณดูมือผมดิ shitty hand ชัดๆเลย ดู trigger มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
แมตช์นี้ก็ทำให้ถึงระลึกความหลังที่เราเคยเล่นการ์ดด้วยกันตอนเด็กๆนะครับ ถึงแม้ว่าคุณแทนจะไม่ได้สำแดงฤทธิ์ของชิรานุยเลยก็ตาม
Nope.
เพราะว่าแค่โดนสวิปคาโคตบไปก็ฟิว ไปแล้วโอ้ยน่าเสียดายเหมือนกัน ก็นั่นแหละครับ ก็คุณแทนอยากจะบอกอะไรกับคนดูไหมครับ ก่อนจบคลิปนี้ไป
ก็อย่าลืม like and subscribe นะครับ Anyways, see ya.
ครับเจอกัน